ขึ้นก่อนใช่ไหมนะครับสังเกตนะว่าบางครั้งเนี่ยเขาเขาเอาคำกริยาขึ้นก่อน ซึ่งการเอาคำกริยาขึ้นก่อนในภาษาอาหรับเนี่ยเวลาเราแปลเนี่ยเราจะแปลกริยาขึ้นก่อนไม่ได้ เราจะแปลว่า กินผมข้าวอย่างเงี้ยเราจะแปลแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมจากผมกินข้าวนะเราจะแปลแบบ กินผมข้าวแบบนั้นไม่ได้นะแต่คนอาหรับเนี่ยเวลาเขาแปลเนี่ยนะครับเขาอันนี้เป็นวิธีการเขียนรูปแบบการเขียนเขาแต่เวลาเขาแปลจริงๆเขาต้องแปลจากประธานก่อนโทษ นี่คือประธานประธานแล้วมากริยาแล้วถึงจะเป็นคำหรือเรียกว่า complement อ่ะที่เป็นส่วนเติมเต็มของประโยคให้สมบูรณ์อ่ะ
เริ่มเรียน
อ่ะดังนั้น
สวัสดีนะ
ประโยคนี้จึงให้ความหมายว่าการเรียนนะครับการศึกษา ในมหาวิทยาลัยในมหาวิทยาลัยอิสลามเนี่ยของมาดีนะห์นะเริ่มเห็นไหม
ในวันอาทิตย์
กว่ากว่าจะมาแปลคำว่าเริ่มเนี่ยนะครับนักเรียนดูนะว่าว่าเขาลากไปถึงไหนนะนะครับ มาดูอีกทีนึง การเรียนในมหาวิทยาลัยอิสลามณเมืองมาดีนะห์ อันโชติช่วงนั้น ได้เริ่มที่ ได้เริ่ม อ่าได้เริ่ม เห็นไหม
ที่สองเดือน
เอาแปลแค่นี้ก่อนนะครับกว่าจะมาแปลคำว่าบาดาอัตจริงๆอ่ะดูนะครับเขาแปลประโยคนี้ทั้งประโยคเลย อีกครั้งหนึ่งนะ การเรียนการสอนใน มหาวิทยาลัยอิสลามณ เมืองมาดีนะห์ อันโชติช่วงนั้น ได้เริ่มเมื่อนะได้เริ่มเมื่อ นะ นี่คือวิธีการแปล แรกๆมันอาจจะงงหน่อยนะครับนักเรียนแต่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องรู้สึกท้อไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวเราจะชินกับสำนวนของอาหรับแบบนี้ เองนะครับ อ่ะทีนี้ต่อมาครับเดี๋ยวมาตอนนี้เราเน้นคำศัพท์กันก่อนนะครับไอ้เรื่องเรียบเรียงประโยคเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับพอเรามีคำศัพท์เนี่ยนะครับเราก็จะ เราก็จะพูดได้เราก็จะเข้าใจได้นะครับ ว่าประโยคนั้นเขาเอาอะไรอ่ะทีนี้ต่อมาครับคำว่าฟรีคำนี้ คุณไม่ต้องแปลให้แล้วใช่ไหมฟรีแปลว่าอะไรนะเชเดน
ใน
ในถูกต้องครับต่อไปครับคำนี้คำนี้ไม่มีสระนะครับซีนีนคำว่าเยา เยามี เยามีแปลว่าอะไร
วัน
วัน
อ่านะครับไหนลองคนที่ยังไม่เอ่อเอ่อลองเสิร์ชหาดูก็ได้นะครับคนที่ไม่รู้ความหมายนะครับฝึกการพิมพ์ลงไป นะครับฝึกการหา คำว่าเยาให้ความหมายว่า day นะครับหรือว่าวันนั่นเอง นะครับ
ยิ้ม
ทีนี้คำว่าเยามุลอาฮัดให้ความหมายว่าอะไร
Sun
อ่านะครับเยามุลอาฮัดนะครับในภาษาอาหรับให้ความหมายว่าวันอาทิตย์นะครับก็คือ Sunday ซึ่งพวกเราก็คุ้นกันดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นยอมุลอะฮัดก็คือ Sunday เขียนความหมายลงไปได้เลยนะครับ ตอนนี้กี่โมง อ่ะทีนี้อันนี้น่าสนใจนะครับอันนี้น่าสนใจนักเรียนพิมพ์คำว่าซานีลงไปสิ แล้วเขาแปลว่าอะไรให้เรา
ที่สอง
ที่สองใช่ไหมนะครับอ่ะฝั่งนี้พิมพ์คำว่าซานีลงไปยัง อ่ะพิมพ์คำว่าซานีลงไปซานีคำไหนคำนี้คำนี้นะครับพิมพ์คำว่าซานีลงไป แล้วเขาจะให้ความหมายว่าลำดับที่สองหรือที่สอง นะครับ
ที่สอง
ทีนี้เนี่ยประโยคนี้มันน่าจะแปลว่าไงยอมุลอะฮัดอัสซานี อ่านะครับคำว่ายอมุลอะฮัด ตัวที่ยอมุลอะฮัดอัสซานีให้ความหมายว่าวันอาทิตย์เป็นวันอาทิตย์อันไหนครับ วันอาทิตย์ที่สองถ้าตามปฏิทินนะครับปกติในหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะมีวันต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันใช่ไหมนะครับนะดังนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยมีปฏิทินบ้าง อ่ะเดี๋ยวมาดูปฏิทินตรงนี้ เพื่อความกระจ่างแจ้ง เอ่อ อ่ะสมมุติอันนี้เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เดือนนี้เดือนอะไรนะ June ใช่ไหมอ่ะมาดูเดือน June กันนะครับนักเรียนลองสังเกตตรง June นะครับตรงช่องเนี่ยเห็นไหมมันจะมี Sunday จนถึง อันนี้ Saturday นะนะครับเรามาดู Sunday อันนี้วันที่ห้าเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ของเดือนเขาเรียก วันอาทิตย์ที่หนึ่งอ่านะครับส่วนวันที่สิบสองล่ะ วันอาทิตย์ที่สองนะครับสิบเก้าก็วันอาทิตย์ที่สาม ยี่สิบหกก็วันอาทิตย์ที่สี่ดังนั้นคำว่าวันอาทิตย์ที่สองเนี่ยนะครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่าถ้าตามปฏิทินเดือนจูนนี้นะครับวันอาทิตย์ที่สองจะตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับอ่าก็จะตรงกับวันที่สิบสองดังนั้นในความหมายของหนังสือที่บอกว่า เริ่มมหาวิทยาลัยมะดีนะห์ได้เปิดการเรียนการสอนครั้งแรกเนี่ยในวันอาทิตย์ที่สองนะครับประมาณว่าในวันอาทิตย์ที่สองของเดือนนั่นเองไม่ใช่ไม่ใช่วันอาทิตย์เลขสองนะไม่ใช่วันอาทิตย์ที่เป็นวันที่สองไม่ใช่นะครับแต่เป็นวันอาทิตย์ในสัปดาห์ที่สองของเดือนนั่นเอง อืม โอเคนะไปกันช้าๆนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียด เล็กน้อยนะครับโอเคต่อมาครับคำนี้คำว่ามิน อ่านักเรียนหนังสือของเราอาจจะยังไม่มีสระนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวหาครูใส่สระให้คำนี้คำว่ามินซึ่งคำว่ามินนี้นะครับทุกคนรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมแปลว่าอะไรเอ่ย
จาก
อ่าคำว่ามินให้ความหมายว่าจากนะครับจาก from อ่ะนะครับ from أنا من หนองจอก أنا منไทยแลนด์อย่างเงี้ยนะครับ โอเคต่อมาเอาคำง่ายๆเราข้ามไปกันเร็วๆแล้วกัน อ่ะทีนี้มาดูชื่อเดือนในภาษาอาหรับกันบ้างนะครับชื่อเดือนในภาษาอาหรับอันนี้เดือนนี้อ่านว่าอะไรนะ
จุมาอุมาดา
จุมา อ่าจุมาดัลนะครับจุมาดัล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 อะไร อันนี้อ่านว่าอะไร อ่าจุมาดัลอาคิเราะห์ นะครับจุมาดัลอาคิเราะห์นักเรียนเคยได้ยินนาชีดภาษาอาหรับไหมมุฮัรรอมซอฟัรรอบิอุลอาวลเดี๋ยวมาเปิดไหนๆก็เปิดนี้เปิดนาชีดให้ฟังหน่อยสิจะได้คลายเครียดกันบ้าง
จุมาดะ มันได้จุมาดะ
จุมาดัล
เอาหวยแปลแล้วได้จุมาดะ
ของใครเอ่ย บอกเดี๋ยวก่อนครับมา
แบบชนิดปาก
อ่านาชีดนาชีด
ใครลงมาพี่
นาชีด ชูฮูร
พี่ใครลงมา
อันไหนเนี่ย
มกราคม
อันนี้ป่ะไม่รู้กูไม่รู้กูไม่เคยฟังเหมือนกันเอาไปลองฟังดู
ปีที่แล้วนะ
ยังไม่ออก
โอเยอะ
ไม่รู้ใช่อันเดียวกันเปล่า เอ้าเสียงเปิดแล้วนี่ มันหายไปไหน
ความว่าเป็น
เพื่ออะไรพี่เพื่ออะไร
ใช่ใช่แป๊บนึงเดี๋ยวถ้าเปิดเนี่ยลั่นแน่แป๊บนึง
ทำเพื่อเรา
ไม่เหมือนเด็กเหมือนรถเลยอะพี่ ผมไม่เขียน ไม่มีอะไร
วันอาทิตย์
บุมบุมบุมบัมมานั่งพูดเลย ดูมาดูมา
อ๋อ
December
นิดนึงนะ
ได้จ้ะ อุ้ย
ไม่ได้เปิดตั้งแต่แรกมันก็เลยมีปัญหา
ด้วย น่าจะว่า
Are the months. We'll sing it more than once, and we'll sing it loud enough for all to hear.
เดี๋ยวนี้เขาปรับร้อย
มันไปออกเดือนภาษาอังกฤษได้ไง